สวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ 9 นะคะสำหรับวันนี้เราก็ฝนตกสบายเราเลยวันนี้ น้องขาวไปก่อนนะจ๊ะ เฮ้ย ไม่ได้เฮ้ยอันนี้นะเฮ้ยอันนี้ <laughs> น้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี อันนี้เติบจะเติบเมื่อไหร่จ๊ะ ใกล้เติบแล้วมั้งโอ้ยหายหายหาย เอ้า <laughs> เราได้ทำลายมันลงด้วยมือของตัวเราเองนะคะ เรียบร้อย เรา ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เราอาจจะเป็น <laughs> เราอาจจะผีเข้าก็ได้นะคะ โอ้ยทำอะไรลงไปวะกู ปวดหัวเลยอะ เรา <laughs> เนื่องด้วยฝนตกทำให้เราต้องเข้าไปดูสุขภาพจิตของน้องไก่ก่อน เอาตัวนี้ได้กินข้าว ตัวนี้ไม่ได้กินข้าว ขอโทษด้วยนะ ขอโทษนะ เพราะงั้นไข่ที่ได้มาเราก็จะไปขายก่อน เมื่อวานเราไม่ได้ขายอะไรเลย เนี่ย <laughs> เสียดาย โรบิน อุ้ยยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โรบินยังคงให้เวลากับเรานะคะ ตอนเช้าเขาจะเปิดไหมอ่ะ ไม่แน่ใจแฮะ ส่วนที่เดินมาเนี่ย เรามีเหตุผล ก็คือเราจะเข้าร้านเบียร์ แต่ไม่แน่ใจมันเปิดกี่โมง 9 โมง โอเคได้ เดี๋ยวเจอกัน มันคือปลาสินะ Lost Mountain Base มันคือปลา เราไม่แน่ใจว่า เราจะตกปลาได้ไหม ดังนั้น เราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า <laughs> ขึ้นไปหาโรบินกันก่อน ค้าง quest เขาไว้ ส่วนไอ้ปลานั่น ลองตกดูดีไหม คิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ ล็อก รอ ไม่ได้อะไรมาเลยอ่ะ โอ้ ฝนตก ขอกิวผจญภัยเข้าได้หรือยัง เพราะว่าเราพอมีเงินเราจะเปลี่ยนดาบซะหน่อย เอ้า นี่ว่าเปิดบาย อะไรวะเนี่ย โลกไม่ยุติธรรม อู้ อะไรวะเนี่ย แก้ได้ไหม ยังไม่ได้หรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร 9 โมงแล้ว ไปโรบินกับหินของเขารอเราอยู่ ขอบคุณโรบินที่ให้โอกาสให้เวลากับเรานะ ไม่ด่วนตัดสิน ขอบคุณจริงๆ มาโรบิน อันนี้ของจริงละ ของจริง เอ้า ใช่สิ ฉันก็ต้องเปียกสิจ๊ะ Prize ticket ไอ้นี่มันเอาไว้ทำอะไรหรอ Prize ticket ขอบคุณค่ะโรบินค่ะ ไม่แน่ใจว่า prize ticket เอาไว้ทำอะไร แต่ไอ้เมื่อกี้ถ้าเรารับมาก็ได้เหมือนกันนะ prize ticket แต่ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร เราได้หินเคาะมา ดังนั้นตอนนี้ก็เลยคิดว่าจะเอาไปเคาะก่อน โจจ้านี่ก็ไม่เคยเดินมา ไม่เคยเดินมาเลย เราแวะเข้าไปสักหน่อยดีไหม แต่ขี้เกียจอะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปแล้วกัน ในวันที่ฝนตกแบบนี้ อู้ ไม่คุ้มเลย กับเอคอน ขอเคาะ มาเคาะค่ะ มาเคาะ อู้ ได้ของสวยงามมา เซเลสทีน ออพิเมนต์ คืออะไร อ๋อ สโตร หมวกคนแคะ อันสุดท้าย อ๋อ <coughs> นับว่าไม่แย่ เราก็ได้ของมาบริจาค 2-3 อย่าง มา เราก็เข้าไปบริจาคกันเลย <laughs> มันอยู่ใกล้กันพอดี ขอบริจาคของหน่อย พวกแร่ เอาวางไว้ตรงนี้ให้หมด อู้ แร่สวยๆ แร่สวยๆ พวกของนี้ก็วางไว้อย่างนี้แล้วกัน จัดแจงโซนให้มันเรียบร้อย มันจะได้สวยงาม ในวันที่ฝนตกแบบนี้ โรบินก็ไม่ได้เอาไปนี่ หิน 25 อันนี้เธอต้องการ <laughs> เขาก็ไม่ได้เอาไปแต่อย่างใด เฮ้ย กระเป๋าใหม่ หวัดดีค่ะ 10,000 10,000 โอเค เราจะเก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะมาซื้อนะคะ อันนี้ใช้เวลา 6 วัน อันนี้ใช้เวลา 12 วัน กับเงินของเราที่มีอยู่แค่ 600 10 วัน <laughs> เราจะเอาเราดื้อ เราดื้อ เอามาซื้อให้มันหมดไป <gasps> รู้ไหมว่าเราลืมอะไร เป็นอีกครั้งที่เรา <laughs> เราลืมซื้อยาให้เด็กๆ เรามีวิธีที่จะได้เงินเร็วๆอยู่นี่หว่า ปีแอร์ ขอรบกวนไปแอร์หน่อยนะ ขอรบกวนหน่อยค่ะ ขายได้นี่ไง ขาย นี่300เหรอ ไม่จริง ไม่จริง เดี๋ยวอันนั้นเราค่อยเอาไปขาย กับบ้านเรา น่าจะได้เยอะกว่าเปล่า 9อันได้แค่300เนี่ยนะ ไม่มีทาง ราคาถูกขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ได้เลยเลยอีกแล้ว ในวันที่ฝนตกน้องวัวก็ยังออกมาเดินเล่นเหรอเนี่ย ป้ามานีเมื่อไหร่ป้าจะเปิดร้านคะ เปิดได้แล้วนะ อู้เปิดแล้วขอสวัสดีค่ะ ขอซื้อเฮอู50 บาทโคตรพ่อโคตรแม่แพง โอเค ไม่เป็นไร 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 <laughs> ได้แค่2อัน <laughs> น่าสมเพชเหรอ น่าสมเพชเหลือเกิน แล้วเพื่อจะไม่ให้ชีวิตของเราเศร้าเกินไป เราควรทำวิธีกักเก็บหญ้าแห้งได้แล้ว เราต้องเอาบาร์ทองแดง10อันอะตอนนี้ได้ไม่กี่อันเอง เพราะงั้นวันนี้ไปฟาร์มทองแดงกันดีกว่า สวัสดีจ้า เราจะได้ไม่ต้องมาเคืองกันนะ เอาไป ที่เหลือก็แค่ต้องฟาร์มทองแดง ปลูกก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่เว้ย เอานี้ขึ้นมา นี่ด้วย นี่ขึ้นมา ปลูกก่อน ปลูกก่อน น่าเกลียดที่สุด เราอยากจะให้มันดูสวยๆนะ แต่ว่า <laughs> มันน่าเกลียด น่าเกลียดไปแล้ว มันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค ไปฟาร์มทองแดง โอเค ไปไหนคะ ฝนตกขนาดนี้จะไปไหนคะ โอ้ ฝนอุ่นๆ เป็น <laughs> หนทางที่ดีที่จะได้อาบน้ำนะ <laughs> ขอให้คุณอาบน้ำให้สนุกนะคะ ก็นะ เข้าใจได้ บ้านก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี แต่เดี๋ยวนะ เราว่าเราจะเอาเงินมาซื้อดาบนี่หว่า จบกัน ชีวิตเราสิ้นแล้วทุกคน เราต้องอยู่กับดาบเก่าๆ เก่ากึกนี่ เราต้องอยู่กับดาบขึ้นสนิมต่อไป มืดเหลือเกิน ไม่เป็นไร ความมืดไม่เป็นอุปสรรคอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ไป ฉันจะฆ่าพวกแกหมดทุกคน ฉันคือ hunter ไงล่ะ hunter ลงเหมือง ไปไปไป นี่นะ โอ้ยโอ้ยติดพิษ เจ็บเลยอะ อเมทิสปะ น้องน่าจะขายได้ราคาอยู่นะ ไม่เหมือนไอ้พวกไร้ประโยชน์นี่ ตีจนมือพัง ได้ไม่กี่บาท นี่แน่ <laughs> ตัวอะไรไม่รู้บินมาอีกแล้ว น่าเกลียดที่สุด ชีวิตของฉันน่าเศร้า โอ๊ย เจ็บอะ ไปไปไป ไอ้หนูน้อย อันนี้อะไรอะ แร่ใหม่เหรอ อะไรวะ โทปาส ฟังดูดีมากเลย ว่ามันมีแมลงจะบินมา เราลงมาก่อน เก็บได้10อัน เราก็จะได้เนื้อแมลงมากินนะคะ เนื้อแมลงก็จะต่อชีวิตเราให้อยู่ในที่นี่ต่อไป เอ้า อันนี้ไม่ตอบ ไม่ดรอปเฉย อีปู ฉันไม่อยากยุ่งกับปู วันนี้เราจะฟาร์มแร่กัน ดังนั้นเราจะโฟกัสไปที่แร่กับแมลง ตุ่นอ่ะ อิ่ว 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 อุ้ย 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 โดนรุมพระเจ้า พระเจ้า ไอ้พวกแกมันไม่มีอารยธรรมมาซะเลย รุมเหรอ ไอ้พวก monster ไม่มีอารยธรรม โอ๊ย แน่จริงมาทีละตัวสิวะ โอ๊ย ทำไมมันตายยากตายเย็นอย่างงี้วะ มันคือบาปกรรมของเราที่ไม่ยอมเก็บเงินไปซื้อดาบใช่ไหม โอ้ย เจ็บ เห็นไหมว่าการมีดาบอะมันสำคัญขนาดไหน ไม่งั้นเราก็ต้องทรมานอย่างนี้แหละ โอ้ยติด นี่ไง มาฉันพร้อมแล้ว โอ้ย โอ้ย <laughs> แพ้สลาม โอ้ย โอ้ย เก็บให้หมด แร่ของเราอยู่ไหนกันนะ พอ energy ไม่หมด HP เราก็จะหมดแทน ชีวิตแม่งโคตรเศร้าเลย ทีวันนี้แล้วลุมเอาลุมเอา พวกชั่วช้า แกมันชั่ว อิว คือไม่เอาอ่ะ จะตายอ่ะ <laughs> จะตายอยู่แล้ว ไม่เข้าใจหรือไง ไม่มีน้ำใจนักกีฬากัน เอาซะเลย จะครบแล้ว จะครบ10แล้ว พวกแกมันเลวที่สุด อิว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 บินมาแต่ไกลเลย ไปไปไปไม่เอาไม่เอาจะตายแล้วพระเจ้า ช่วยด้วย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 ไม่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  โอ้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  เกือบตายเกือบตาย ถ้าเราอยู่ต่อเราได้ตายของจริงนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราพอที่จะกินอะไรได้บ้างไหมเพื่อความอยู่รอดน่ะ ชีวิตหดหู่ อันนี้ใส่ไปไม่รู้เหมือนกันว่ามันช่วยอะไรเดี๋ยวมันไม่รู้ใส่ไปก่อน <laughs> อย่างน้อยนะถ้าเราหามา เนื้อ ไอ้นี่เนื้อไอ้นี่หามาอีกอันนึงเท่านั้นเอง เราก็จะคาบได้เราก็จะยังมีชีวิตต่อไปในเหมือง อี ตายแน่ถ้าโดนมันกระโดดใส่เราตายแน่ทุกคน เสี่ยงไหม ไม่อยากเสี่ยงอะ ไม่อยากเสี่ยงเลยมันน่ากลัวไม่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  ไม่อย่ามายุ่งกับฉัน เพราะเราจะกระโดดไป ไม่เราไม่อยากเสี่ยงเราไม่อยากตาย เรายังไม่พร้อม ที่จะตายในตอนนี้แต่เราจะผ่านไปได้ยังไง เราไม่มีทางที่จะผ่านมันไปได้ถ้าเราใช้เนี่ย โอ้โอ้ วายวายเราไม่ตายเหรอ ใช้ไม่ได้เหรอใช้กับมันไม่ได้เหรอวินี่มันขี้โกงไปไหมอ่ะ ไม่ไม่ไม่นะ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 แกไปไกลอ้ายจุกจุก ไปไกลไกลได้แล้วได้แล้ว มา เราจะได้มีชีวิตต่อไป เพิ่มมาหน่อยนึงก็ยังดีก็ยังดีปะ ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย เฮ้ยนึกว่าจะตายแล้ว โอ้ยโอ้โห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 อะไรไม่รู้แต่เราไปแล้วมันคือกลิ่นอายของ monster ที่จะมาลุมเรา มันจะมาลุมถึงเราค่ะเพราะงั้นเราไปก่อนดีกว่า ไม่มีใครอยากตายหรอกนะ รู้ไว้ซะ ใครมันจะไปอยากตายเล่า ทำไมรู้สึกเหมือนไม่ได้เลยเลยวะ เหมือนมาฆ่าตัวตายไงก็ไม่รู้สิ อ่ะ ไอ้แมลงนี้น่ารำคาญมากเลยอะ เสียงมันก็น่ารำคาญด้วย ครั้งหน้าฉันจะมาพร้อมกับ ดาบที่ดีขึ้น รู้ไว้แกจะต้องตาย ภายในดาบเดียวรู้ไว้ซะใครจะไปยอมวะ ไป รีบเก็บรีบไป ถ้าแกยังอยากมีชีวิตอยู่ ในเหมืองมันเถื่อนรู้ไว้ซะ อุ้ย มันอยู่ตรงนี้ ดูดิ หนอน อี อยู่กันเป็นเบื่อเลยอะน่าเกลียดที่สุด เฮ้ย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 ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวดึกเกิน ดึกเกินไปก็แย่ ก่อนนอนเดี๋ยวเอาของไปขายกันด้วยนะคะ ไอ้นี่เก็บไว้แล้วกัน มันดู มันก็มีประโยชน์ของมันอยู่ เดี๋ยวเราเก็บมันไว้ 20เอง น้อยนะ ได้แค่20เองเหรอ โห ลำบากเจียนตายได้แค่นี้ โทปัสไป ขายให้หมด ขายให้หมด ขาย นี่เก็บไว้ เผื่อกิน เก็บไว้กิน ลำบากเกือบตาย นี่คือสิ่งที่เราเมื่อเชิญเนาะ มายองเนส เราทำมายองเนสได้แล้ว แล้วก็นี่ไง สปริงเกอร์ของเรา เอ้า ฟาร์ม อ๋อ ไม่ได้เท่ากันเลยนี่หว่า เราก็ไม่สบประมาทมัน amethyst ก้อนละ100เลยเหรอ โอเค <sighs> หัวใจจะวาย <sighs> เราควรพักการเข้าเหมือง ยังไงเราก็ต้องเข้า มีอะไรที่เราพอทำได้บ้าง ตอนนี้ ที่เราทำได้ก็คือ การรดน้ำต้นไม้ แต่เราคราฟสปริงเกิลได้แล้ว อยู่ไหนวะ iron bar ต้องเข้าเหมืองอยู่ดี อย่างน้อยเราก็มีน้องให้เก็บ potato นี่นะ รวยแน่เรา รวยได้ง่ายๆจากการปลูก potato ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะรวยแน่ เราก็อนุมานไปก่อน ไม่มีทางหรอกที่เราจะไม่รวย ขายไปให้หมด ไม่ต้องนึกเสียดาย วิน้องๆออกมาเดินเล่นกันข้างนอก สวัสดีค่ะ น้องเบลชูก้า น้องชานมไข่มุก เขาเข้าไปข้างในหน่อยนะจ๊ะ อยากทำมายองเนสแต่ มันใช้อะไรบ้างวะ เครื่องทำมายองเนสอุ๊ย ได้เลยนี่ ไปตัดไม้มาก็จะได้เลย เพิ่มความรวยให้เรา copper bar ตัดไม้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  วันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ทำแต่ฟาร์ม ขอตัดไม้หน่อยจ้ะ เอาต้นไหนดีอะเลือกได้เลยเพราะของเรารกมาก รกโคตรๆเลย อีกต้น เพราะว่าเราติดลม โอเคมามามาเก็บตรงนี้เคลียร์หน่อยนะคะ เกะกะมาก เกะกะมาก โคตรเกะกะเลยไป ขอเคลียร์หน่อย เคลียร์หน่อย เคลียร์ทีเคลียร์ยาวนะ โอเคได้แล้ว การทำมายองเนสเนี่ย เรา คิดว่าเราไปตั้งไว้ในนี้เลยก็น่าจะได้เหมือนกัน ใกล้ๆไง ใกล้ๆ มา อันนึง ได้2อันด้วย มีไข่2ฟอง 2อันก็ดีเหมือนกัน <laughs> เหมือนกำลังทำอะไรผิดๆอยู่เลย เรา อาหารน้องล่ะ ยิ่งไม่มีตังค์อยู่ ยัดเข้าไปก่อน เอาเงินไว้ก่อนนะทุกคน โอเค ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะไปซื้อเฮให้นะ <laughs> เรายังไม่ได้สร้างสักที เกะกะ ปัก อันนี้เก็บไปก่อน <laughs> เก็บไอ้หญ้ายาวๆนี่ไว้เพื่อทำเฮ แม้มันจะเกะกะก็ตาม ก็ต้องเก็บมันไว้ก่อน ไม้เราว่าหมดใช่ไหม เราไปทำอะไรหมดกันนะ ทำนู่นทำนี่จนมันหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง มานี่ สวัสดีค่ะ ขอซื้อเฮสัก4อัน 10แล้วกัน ครบยัง โอเค สัก10อันขอบคุณมากค่ะ ไป เอาไปให้น้อง น้องงงแย่ <laughs> เข้ามาแล้วทำไมไม่ให้อาหาร ขอโทษนะ ยังไม่มีอ่ะ ตอนนี้มีแล้วก็เลยเอามาให้ อย่าโกรธกันนะ ชานมไข่มุกของพี่ อ่ะ ได้ไฟเบอร์เฉย เอาอาหารมาให้แล้วจ้า นี่ เรายัดเข้าไปเต็มๆเลยได้ปะ น้องกินหมดไหม หรือว่าแบ่งกิน <laughs> คงจะแบ่งมั้ง วันนี้คิดว่าจะไปตามหาทำไอ้นี่มันครบสักทีดีกว่า ขอดูก่อนนะว่าเหลือใคร คนในท้ายนี่ใครวะ กัต กัต อันนี้เมียใครสักคน แล้วมีเอมิลี่ เอมิลี่ที่เป็นพี่สาวของ โอเค พี่สาวของน้องหัวทองคนนั้น ที่เขาเกลียดเมืองนี้เหลือเกิน แต่เขาคงจะไปไหนไม่ได้ กัสนี่น่าจะอยู่ที่บาร์ อีกแค่3คนเอง เราทำได้อยู่แล้ว อีกคนนี่ใครวะ อ้าวนี่ไง อุ้ยพูดแล้วมาเดินมาพอดีเลย สวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดีจ้า มีอะไรที่ต้องการในฟาร์มไหมจ๊ะ ยังค่ะ คุณป้าโคโรไล ขอบคุณที่เดินมานะคะ จะได้ไม่ต้องเดินหา <laughs> กัส นี่ไงล่ะ บอกแล้วว่ากัสอยู่นี่ กัสสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Stardrop Saloon ต้องการอะไรไหม ไม่ค่ะ ไม่ต้องการ แค่อยากเข้ามาทักทายเฉยอะ ส่วนอีกคนนึง จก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  อุ๊ย อ่ะ ใครวะเนี่ย คนนี้ โอเค คนนี้น่าจะซีน ขอหาเอมิลี่ก่อนละกัน ลีอานี่หาได้แถวไหนอ่ะ เหมือนเจอเขาแต่เราไม่คุยกับเขาหรอ เอ๊ะน้องอยู่นี่ไหมอ่ะ ไม่มีใครอยู่บ้านเลย แล้วเปิดบ้านไว้อย่างงี้หรอ แต่ไม่มีใครอยู่บ้านเนี่ยนะ โห โหดจัด ใครเข้าก็ได้อย่างเงี้ย เฮ้ย นี่ไงคนนี้ สวัสดีค่ะ เอมิลี่ อ๋อ ได้ยินข่าวเกี่ยวกับแหวนที่มีพลังเวทมนต์อันทรงพลังอ่ะ แต่ก็ถูกทิ้งไว้นานแล้ว ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าแค่นิทาน <laughs> เขาเป็นติ่งเรื่อง Fairy Tail เหรอ แล้วอีก2คนสินะ ขออีกรอบหนึ่ง ไอ้คนนี้ไม่แน่ใจว่าเราจะไปเจอเขาได้จากที่ไหนบ้างอะ แต่คนหนึ่งนั่นอยู่ข้างบน ขอแวะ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  ขอแวะหน่อยจ้า เห็นนอน อุ๊ย สมุดที่หายไป นอนน้อย นอนน้อยแสนน่ารัก ต้องเข้าแล้วสินะโจจ้า เฮ้ยเฮ้ย กดผิด มีไหมอะ น้องอยู่นี่ไหม ป้าแพมนี่เราทักแล้วเหรอ อุ้ย แซมทำงานอยู่นี่ด้วยอะ <laughs> นี่คนนี้ที่เราตามหา เชนกำลังทำงานอย่างหนักก็มันนับไหม นับเหรอ เยี่ยม ER เหลือแต่น้องแล้ว ตอนนี้ได้แต่คาดหวังว่า <laughs> น้องจะโผล่มาให้เราเห็นนะ ถ้าไม่อยู่ข้างล่างก็คงจะอยู่ที่ไหนสักที่ สวัสดี ขออัปเกรดหน่อยค่ะ ขอ ไม่ได้จะอัปเกรด คุ้มค่า อันนี้ก็ได้ราคาอยู่นะ นี่ไง มีไหมอ่ะ สวัสดีจ้า อยากจะดูแมลงอยู่หรอก แต่ว่าแม่จะโกรธอะ ถ้าเกิดผมสกปรก <laughs> ยัง สู้ๆนะ ขอให้จับแมลงได้เยอะๆนะจ๊ะ ส่วนตัวพี่นั้น <laughs> ไม่ทราบจริงๆว่าจะไปอยู่ที่ไหน อยู่ไหนอ่ะ น้องอยู่ไหน อาจจะอยู่ที่ป่า เดา ขอสักหน่อย เขาไม่ทิ้งอะไรกันเลยเหรอ อ๋อ ได้กระป๋องโจจ้ามา โจจ้าโคล่า โจจ้าโคล่า อยู่ไหมคะ ไม่น่าแฮะ เรากำลังทำอะไรอยู่ ไม่มี ไม่มีเลย ดูท่า น่าจะไม่สำเร็จผล ไว้เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็คงบังเอิญเจอน้องเอง ไหนดูสิ เราพอจะทำอะไรได้บ้าง อันนี้เราก็ต้องสร้าง แต่เรายังเก็บไม่ครบ เพราะงั้นสิ่งที่พอจะทำได้ ในตอนนี้ก็คือ โอ๊ยโอ๊ยติด อยากทำฟาร์มจังเลย ไป ไป เกะกะมาก โอ้ มีอะไรที่เราคราฟได้บ้างไหมอ่ะ นี่ คราฟไว้ คราฟไว้ คราฟไว้เป็นดี มันเป็นสีกับตัวนะทุกคน ต้องหัดคราฟไว้นะคะ อีกนิดนึงเองเนี่ย อีกนิดนึงเอง อีกครึ่งหนึ่งเราก็จะได้มัน นี่ของ ขายไปก่อน ขาย ขาย เอ้ย เอ้ย ไม่ ไม่ อันนี้ไม่ขาย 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 แต่อย่างอื่นอะ ขาย ขายไปก่อน โอ้ เดี๋ยวจะยาว เดี๋ยวจะยาว ถ้างั้น คิดว่าวันนี้อาจจะหยุดกันที่ตรงนี้นะคะ ไป นอนเลยดีไหมเนี่ย โอเค นอนก็นอน รีบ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 อ่ะ เดี๋ยวจะยาวไปมากกว่านี้ยังไงก็ขอหยุดอยู่ที่ตรงนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะคะ ยังไงก็ <coughs> ถ้าชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอ้ คราวนี้ได้เยอะแฮะ